ก็ เวลาที่ต้องไปร้องเพลงตามโรงเรียนต่างๆเราก็จะร้องเพลงให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอ แล้วก็ปิดด้วยเพลงอีกเพลงหนึ่งซึ่ง อะไรนะ รู้ชื่อเพลงแล้วร้องได้หรือเปล่า พูดเองนะ ถ้าเราเดินลงไปแล้วร้องไม่ได้นะ ร้องได้จริงหรือเปล่า ขอทดสอบก่อนได้ไหม เพราะของปลอมๆอย่างฉัน แววตาของเธอบอกฉัน ที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาเบรกไว้แป๊บหนึ่ง อ้าวต่อ วันใดที่เธอไม่เหงา แม้รักเธอสักเท่าไร เป็นได้แค่เพียงของที่เธอเลียนแบบ ของจริง ก็ขอร้องเพลงนี้ให้กับน้องๆทุกๆคนฮะ ลืมกะเวลาเดินขึ้นเวทีเหนื่อยเลย อาจเป็นเพียงลมพัดตัวเบาให้เธอคลายร้อนแล้วก็ไปอาจเป็นต้นไม้ให้เธอใช้บังแดดเอาไว้แล้วเธอก็จากแค่อยากให้เธอยิ้มเรื่อยไปไม่อยากจะเห็นแม้น้ำตาต้องการเมื่อไรจะไปหาเป็นที่ปรึกษาให้เธอระบาย เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะของปลอมอย่างฉันฉันต้องทำเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง เพื่อนเท่านั้นต้องจำคำนี้ไว้ในใจอยู่มุมเล็กๆนี้ต่อไปจะไม่เรียกร้องให้เธอรำคาญ ถ้าเธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทั้งใจเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นแค่เงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง ท่อนต่อไป จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วน้องๆคนไหน ร้องได้ช่วยพี่ร้องด้วยนะฮะเราจะมาอยู่ในนี้กัน พร้อมไหม เพราะของปลอมๆอย่างฉัน ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอไม่เหงา แม้รักเธอสักเท่าไร เป็นได้เพียงแค่เงา ของที่ทำเลียนแบบ เป็นได้แค่ของที่ทำเลียนแบบ เลียนแบบ ของ จริง
ขอเสียงดังๆให้คชานนทนันท์อีกหนึ่งทีด้วยนะครับ
เพราะของปลอมอย่างฉัน ใช้เธอเธอคนนั้นเน่ lip sync เลย ของจริงเว้ยเน่
ไม่หมายถึงคชาจริงๆ
เน่ เน่ นะอ้าวนะครับร้องตามกันได้ขนาดนี้
ครับ
นะฮะ เป็นพี่นี่พี่เป็นกระชานี่พี่ต้องลงไปหอมแก้มให้ทุกคนเลยครับเนี่ย
อ่ะงั้นต่อแถวเลยต่อแถว
เออ
อย่านะต่อจริงๆนะเนี่ย โอ้โหเรียกว่าเพลงนี่ฮิตฮิตแบบไม่ปราณีเพลงอื่นเลย
เออนะฮะ
ไม่ปราณีใครเลย
ถูกต้องแล้วก็คชาเนี่ยนะครับฝากเพลงเพราะๆเอาไว้ทั้งเพลงช้าเพลงเร็วต้องถามเลยฮะ
ครับ
ครับ
ปล่อยให้เพลงตัวเองได้ฟาดฟันนะฮะเคลียร์คนอื่นให้ลง
ให้ลงจากชาร์ต
เออ มาสักพักหนึ่งนะครับเพลงต่อไปของเราล่ะนะครับมีการ plan อะไรไว้ยังไงบ้างฮะ
เพลงต่อไปนะฮะก็ความจริงมานั่งดูเพลงตัวเองก็เพลงช้าไปสองเพลงแล้วนะ
ช้าสอง
ดูเป็นพระรองอกหักรักพุทธ
แอบรักนี้
ตุ๊ดเมือง
<laughs> ตุ๊ดเมินเปล่าตุ๊ด
โต๊ะไหนโต๊ะเมินหรือเปล่า
เมินเปล่าตุ๊ด ไม่เมินไม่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 
เพลงต่อไปก็น่าจะ
เป็นผู้ชายเรียบร้อยเออ
เป็นผู้ชายเรียบร้อย เพลงต่อไปก็จะเป็นเพลงที่เรียกได้ว่าขยับจังหวะขึ้นมา
สักนิดหนึ่ง
แล้วก็เนื้อหาของเพลงนี่จะเปลี่ยนไปแล้วฮะ
ละ
ก็จะจะดูเป็นเป็นเพลงในด้านบวกมากขึ้น
อ่า
เราเราจะไม่มาตัดพ้อกับตัวเองแล้วว่าทำไมเราถึงเป็นได้แค่ของเลียนแบบหรืออะไรอย่างนี้
อ่า
ถ้าคชาจะขยับนะครับ
ครับ
ขอให้ฝึกสเต็ปจากปอให้ได้ก่อน
เอาเอวมาเอวหน่อย <laughs> โอ้โอ้โอ้โห
คนนั้นเขาเป็นเขาเป็นตัวจริงต้องยกให้
เป็นเซียน
อะไร
ให้พี่เต๋า
ให้พี่เต๋าสอน ให้พี่เต๋าสอน
โอ้โห
บอกเลยนะบอกเลยเต๋าเนี่ยท่านี้ไม่ได้แน่
เอาต้องท่าไหนฮะ
เต๋าต้องท่า โอเคเดี๋ยวติดตามกันแล้วกันนะครับเร็วๆนี้ยังจะมีคอนเสิร์ตมีอะไรให้เราติดตามกันอีกไหม plan ยังไงบ้าง
ก็สำหรับซิงเกิลก่อนแล้วกันนะฮะ
เอาซิงเกิลก่อน
น่าจะช่วงต้นต้นปีผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเดือนกุมภาจะได้ฟังกัน
กุมภามีนาไม่น่าจะเกินนี้
ไม่น่าจะเกินนี้จะได้ฟังกันฮะส่วนเรื่องคอนเสิร์ตใหญ่ต่างๆก็
ไม่นานไม่นานเกินรอนะจ๊ะ
ปีนี้น่าจะมีอีกล่ะ
มีมีมีแน่นอนน่าจะช่วงกลางปีหรือเปล่าไม่แน่ใจต้องรอติดตาม
อ่าอ่าอ่า ได้เลยนะครับผมนะก็อย่าลืมติดตามความสนุกแบบนี้นะครับใครอยากจะดูความเคลื่อนไหวของพี่ชาทำยังไงฮะ
อ่า
ใครเล่น Twitter นะฮะน้องครับไป ไม่
เดี๋ยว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 เขาพูดถึงคนโดยรวม นะไม่ใช่เอาตัวเองเป็นตัวแทนทั้งหมดสิ
เรารู้ว่าน้องฟอแล้วแต่บางคนยังนั่งงงกันอยู่เลย
เออ เออ
เออ
ไอ้นี่ชื่ออะไรว่ามาร้องแล้วสามเพลง
นะ
ตกลงยังไงจะ unfollow อีกไหม ไม่เอานะไม่เอานะเออ
ไม่อ่านด้วย
นะฮะก็ follow คชากันได้ที่คชา underscore เอ เอฟ แปด นะครับผม
เออ
แล้วก็น้องๆคนไหนที่เล่น Instagram ก็ follow กันได้เหมือนกันที่คชา underscore lowbat L O W B A T T ข้างหน้าฟอแล้วไปบอกคนที่ยังไม่ได้ฟอด้วยนะ
เออ
จะได้ติดตามความเคลื่อนไหวรู้กันพร้อมกันไปไหนตามไป
ใช่ ใช่นะครับ follow ต่อๆกันไปเลยนะครับกดคชาโลแบทแล้วกดแจ็คไรเดอร์ต่อด้วย
ครับ เออ
นะครับผมนะ follow ติดติดกัน
เออ
นะโอเควันนี้สนุกสนานมากครับและขอบคุณครับอีกหนึ่งศิลปินของเราคชา
คชา
ขอบคุณน้องๆมากครับ
โอ้โห เสียงกรี๊ดดังสุดๆเลยคนนี้
ฟังแบบละเมียดฟังแบบมีเต้นเต้นคราวนี้แพ็คกันมาเป็นทีมครับ
เป็นกลุ่มบ้างดีกว่านะฮะต่อไปนี่เป็นกลุ่มสาว
มากันเป็นกลุ่ม อ่า
เป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ตอนนี้เนี่ยเพิ่งจะปล่อยซิงเกิลฮิตออกมาด้วย
ถูกต้องแล้ว